สยามคลินิกสวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับพันนะคะ เดี๋ยวพันจะพาทุกคนไปดูขั้นตอนการทำ Meso Air Therapy ของทางสยามคลินิกค่ะ
ในวันนี้นะคะเรามาดู Meso Air Therapy นะคะของสยามคลินิกค่ะ เป็นการพ่นยาตัวเมโสลงบนผิวหน้านะคะ ซึ่งตัวยานี้ค่ะต้องบอกเลยว่ามีหลากหลายมากๆนะคะ ตัวยาที่กำลังพ่นอยู่บนใบหน้าของคุณลูกค้าตัวนี้นะคะ เป็นสเต็มเซลล์จากพืชค่ะ ซึ่งหลังทำทันทีนะคะ ลูกค้าก็จะรู้สึกว่าหน้านะคะละมุนนะคะ มีความรู้สึกชุ่มชื้นบนใบหน้านะคะ รักษาผิวแห้งกร้านนะคะ ผิวสากผิวขาดน้ำ บำรุงผิวใต้ดวงตา ลดการระคายเคืองจากผิวเป็นขุยได้นะคะ เป็นเหมือนการดีท็อกผิวอ่อนๆไปในตัวนะคะขณะทำก็จะ รู้สึกผ่อนคลายมากๆเลยทีเดียวนะคะ ตัวเมโสแอร์นะคะ สามารถทำพร้อมกับตอนที่มีเมคอัพบนใบหน้าได้เลยนะคะ หลังทำเราจะรู้สึกว่าหน้ามันผิวฉ่ำวาวเกิดขึ้นนะคะเมโสแอร์ดียังไง ปกติแล้วนะคะ เมโสสามารถที่จะใช้เข็มลงบนใบหน้านะคะ แต่ตัวนี้ค่ะ หลังจากเราใช้ตัวเครื่องเมโสพ่นโดยเฉพาะนะคะ จะทำให้ตัวอนูของยาเมโสค่ะ เข้าไปซึมลึกถึงผิวนะคะ มากกว่าการที่เราทาถูนวดทั่วไปได้ถึง 2 เท่าเลยค่ะ และในขณะเดียวกันนะคะ ขณะทำเราก็จะรู้สึกเย็นสบายไปในตัวค่ะ เป็นโปรแกรมใหม่นะคะ ที่ดีมากๆ เหมาะมากๆกับคนที่กลัวเข็ม ได้มากๆเลยทีเดียวค่ะ ตอนนี้นะคะหลังจากพ่น Meso Air Therapy ของสยามคลินิกเสร็จแล้วนะคะ เห็นได้ทันทีเลยค่ะว่าผิวมีความฉ่ำวาวนะคะ เพราะว่าตัวยานะคะไปกระตุ้นทำให้ผิวชุ่มชื้นขึ้นทันทีเลยค่ะ เห็นผิวไหมคะ ส่องเข้าไปเลยค่ะ ผิวฉ่ำวาวเหมือนสาวเกาหลีเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณลูกค้ารู้สึกยังไงบ้างคะหลังพ่นเมโสแอร์ไป
ค่ะก็ตอนพ่นนะคะก็รู้สึกเย็นสบายค่ะรู้สึกผ่อนคลายค่ะแล้วก็ รู้สึกถึงผิวหน้ามีความชุ่มชื้นค่ะแล้วก็รู้สึกฉ่ำวาวมากเลยค่ะตอนนี้เหมือนสาวเกาหลีค่ะ <laughs> เหมือนกลับมาเด็กอีกครั้งเลยค่ะ
ชอบมากๆได้ค่ะ ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากนะคะ เป็นอันเสร็จขั้นตอนค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับขั้นตอนในการทำ Meso Air Therapy ของสยามคลินิก หน้าฉ่ำวาวเหมือนสาวเกาหลีเลยใช่ไหมคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อมาที่เบอร์ 0884486718 ของแท้ต้องในห้างบิ๊กซีภูเก็ตเท่านั้นค่ะ